สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูยำเต้าหู้ไข่ทรงเครื่อง เมนูนี้ใครที่ชอบทานยำยำเจแนะนำเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่ยำที่แซ่บมากแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าดีงามมากจริงๆ นวลนวลเผ็ดนิดหวานหน่อยคือเข้ากันมาก ใครที่พร้อมแล้วเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำเต้าหู้ไข่มาหั่นแบ่งเป็นชิ้นพอดีคำได้เลย หั่นไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนำเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปตามด้วยแป้งทอดกรอบ จากนั้นคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปใส่เยอะๆได้เลยนะคะ แล้วค่อยๆนำเต้าหู้ลงไปทอด ค่อยๆทอดให้สุกทั่วกันทุกชิ้นดีเลย ทอดไปเรื่อยๆจนเข้ากันดี ทอดจนสีเหลืองกรอบน่าทานดีเลย เมื่อสุกเหลืองดีแล้วล่ะก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการยำแล้วล่ะ ใส่น้ำตาล น้ำกระเทียมดอง น้ำปลา พริกเผา มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยนะคะ บีบใส่ลงไปให้หมดตามด้วยหมูสับ พริกแดงจินดา หอมแดงซอย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี เอาให้แซ่บถึงเครื่องดีเลย จากนั้นใส่เต้าหู้ที่ทอดไว้แล้วลงไป ตามด้วยต้นหอมซอย กระเทียมเจียว เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะ สีสันคือสวยงามมาก แค่เห็นก็ฟินแล้วล่ะค่ะ เมื่อส่วนผสมยำของเราเข้ากันดีแล้วไปค่ะจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำเต้าหู้ไข่ทรงเครื่อง เมนูแซ่บๆแบบนัวๆเบาๆแต่หอมพริกเผา เผ็ดนิดหวานหน่อยได้ความนุ่มๆเด้งๆของเต้าหู้ไข่คือปังมาก ใครอยากได้เมนูโปรดเพิ่มแล้วก็เจแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ อร่อยแถมทานเล่นได้กับข้าวสวยร้อนๆคือปัง
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ